อนาคตของปัญญาประดิษฐ์ AI เป็นสาขาที่น่าตื่นเต้นและพัฒนาอย่างรวดเร็วพร้อมศักยภาพ ในการเปลี่ยนแปลงหลายด้านในชีวิตของเราแม้ว่า เราจะมีความก้าวหน้าอย่างมากในด้าน AI ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีอีกมากที่ต้องสำรวจและพัฒนาต่อไป เป็นการพัฒนาที่มีศักยภาพที่สามารถกำหนดอนาคตของ AI ในทศวรรษหน้า ซึ่งข้อสรุป 10 ข้อต่อไปนี้เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นถึงความสามารถของ AI ในอนาคต 1. การทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรที่ได้รับการปรับปรุงหนึ่งในแนวโน้มที่สำคัญที่สุดใน AI คือการพัฒนาระบบที่สามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้เมื่อเทคโนโลยี AI มีความซับซ้อนมากขึ้น พวกเขาก็จะเชี่ยวชาญมากขึ้นในการทำงานร่วมกับผู้คน ทำให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของทั้งปัญญามนุษย์และเครื่องจักร 2. ระบบอัตโนมัติเป็นเทคโนโลยี AI ที่สามารถทำงานได้อย่างอิสระ โดยปราศจากการแทรกแซงของมนุษย์ ปัจจุบันเทคโนโลยีนี้กำลังได้รับการพัฒนาสำหรับการใช้งานต่างๆ รวมถึงรถยนต์ไร้คนขับโดรน และระบบหุ่นยนต์ 3. การประมวลผลภาษาธรรมชาติ เป็นสาขาหนึ่งของ AI ที่มุ่งเน้นไปที่การโต้ตอบระหว่างภาษามนุษย์และคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีนี้มีการใช้งานแล้วในผู้ช่วยเสียงเช่น Siri Alexa คาดว่าจะซับซ้อนยิ่งขึ้นในอนาคต 4. การวิเคราะห์เชิงคาดการณ์คือการใช้ข้อมูลอัลกอริทึมเชิงสถิติ และเทคนิคการเรียนรู้ของเครื่องเพื่อระบุความเป็นไปได้ของผลลัพธ์ในอนาคตตามข้อมูลในอดีต เทคโนโลยีนี้ถูกนำมาใช้แล้วในหลายอุตสาหกรรมรวมถึงการเงิน และการดูแลสุขภาพและคาดว่าจะแพร่หลายมากยิ่งขึ้น 5. วิทยาการหุ่นยนต์เป็นสาขาวิทยาการที่รวมเอาวิศวกรรมศาสตร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ และสาขาอื่นๆ เข้าด้วยกันเพื่อออกแบบสร้างและเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์ เมื่อเทคโนโลยี AI ก้าวหน้า หุ่นยนต์คาดว่าจะมีความสามารถและความสามารถรอบด้านมากขึ้น ทำให้สามารถทำงานที่ซับซ้อนได้มากขึ้น 6. เทคโนโลยี Virtual and Augmented Reality ใช้ AI เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมเสมือนจริงที่สามารถใช้เพื่อความบันเทิงการศึกษา และการฝึกอบรมเทคโนโลยีเหล่านี้ถูกนำมาใช้ในแอปพลิเคชันต่างๆ รวมถึงวิดีโอเกม และทัวร์เสมือนจริงอย่างเช่นหนัง Ready Player One หากชีวิตที่เหลืออยู่คือโลกเสมือนจริง เป็นสมมติฐานพื้นฐานของหนังสือขายดีจากเออร์เนสต์ ไคลเรื่อง Ready Player One สงครามเกมคนอัจฉริยะ ถ่ายทอดเรื่องราวจินตนาการจากผู้สร้างภาพยนตร์อย่างสตีเวน สปิลเบิร์ก ถ่ายทอดเรื่องราวในอนาคตซึ่งอยู่ไม่ไกลเกินไปนัก เราได้เดินทางไปพร้อมกับวิวัฒนาการของโลกเสมือนจริง 7. การเรียนรู้เชิงลึกเป็นส่วนย่อยของการเรียนรู้ของเครื่องที่เกี่ยวข้องกับการฝึกอบรมโครงข่ายประสาทเทียมด้วยข้อมูลจำนวนมาก เทคโนโลยีนี้ถูกนำมาใช้ในการรู้จำภาพและคำพูดแล้ว แต่คาดว่าจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในอนาคต 8. คอมพิวเตอร์ควอนตัมเป็นสาขาที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้กลศาสตร์ควอนตัมในการคำนวณเทคโนโลยีนี้มีศักยภาพในการปฏิวัติ AI โดยช่วยให้เราประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลได้ในเสี้ยวหนึ่งของเวลาที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน 9. AI ที่อธิบายได้คือสาขาที่มุ่งเน้นการพัฒนาระบบ AI ที่สามารถให้คำอธิบายที่ชัดเจนสำหรับการตัดสินใจ และการกระทำของพวกเขาเทคโนโลยีนี้มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจาก AI แพร่หลายมากขึ้นในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น การดูแลสุขภาพและการเงิน 10 AI อย่างมีจริยธรรมเป็นสาขาที่กำลังเติบโต ซึ่งมุ่งเน้นที่การรับรองว่าเทคโนโลยี AI ได้รับการออกแบบและใช้งานในลักษณะที่มีจริยธรรม และมีความรับผิดชอบ เมื่อ AI มีประสิทธิภาพและแพร่หลายมากขึ้น จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องพัฒนาหลักเกณฑ์ และมาตรฐานเพื่อให้แน่ใจว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ถูกนำมาใช้เพื่อประโยชน์ของสังคม ดังนั้นความท้าทายสำคัญที่มาพร้อมกับอนาคตของ AI คือการทำให้มั่นใจว่า เทคโนโลยีเหล่านี้ปลอดภัยมั่นคง และเชื่อถือได้ เนื่องจากเทคโนโลยี AI มีความซับซ้อนมากขึ้น และเป็นอิสระมากขึ้น จึงมีความเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดอันตราย โดยไม่ได้ตั้งใจหรือถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ที่เป็นอันตราย ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนามาตรการรักษาความปลอดภัย ที่เข้มงวด และตรวจสอบให้แน่ใจว่าระบบ AI มีความโปร่งใส และตรวจสอบได้ อีกแง่มุมที่สำคัญของอนาคตของ AI คือการทำให้แน่ใจว่า เทคโนโลยีเหล่านี้สามารถเข้าถึงได้และเท่าเทียมกันปัจจุบัน การพัฒนาและการปรับใช้ระบบ AI มักจะกระจุกตัวอยู่ในมือของบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ และสถาบันวิจัยเพียงไม่กี่แห่ง เมื่อ AI แพร่หลายมากขึ้น จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้ได้ โดยไม่คำนึงถึงภูมิหลังหรือสถานะทางเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งรวมถึงไม่เพียงแต่รับประกันว่าเทคโนโลยีเหล่านี้มีราคาไม่แพง แต่ยังรับประกันว่าได้รับการออกแบบ โดยคำนึงถึงมุมมองและความต้องการที่หลากหลาย ในด้านการดูแลสุขภาพ AI มีศักยภาพในการปฏิวัติวิธีการวินิจฉัย การรักษา และการป้องกัน ด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาลระบบ AI สามารถช่วยให้แพทย์ระบุรูปแบบ และทำการวินิจฉัยได้แม่นยำยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้ AI เพื่อพัฒนาแผนการรักษาเฉพาะบุคคล โดยอิงจากประวัติทางการแพทย์พันธุกรรมและปัจจัยด้านไลฟ์สไตล์ ที่ไม่เหมือนใครของผู้ป่วยในขณะที่เทคโนโลยีเหล่านี้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เราคาดหวังได้ว่าจะได้เห็นความก้าวหน้าที่สำคัญในด้านการแพทย์ที่สามารถปรับปรุงผลลัพธ์ด้านสุขภาพและช่วยชีวิตผู้คนได้ ประการสุดท้ายอนาคตของ AI มีแนวโน้มที่จะถูกกำหนดโดยการวิจัย และพัฒนาอย่างต่อเนื่องในด้านต่างๆ เช่น การเรียนรู้ของเครื่องการประมวลผลภาษาธรรมชาติ และการมองเห็นของคอมพิวเตอร์ในขณะที่เทคโนโลยีเหล่านี้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เราคาดหวังได้ว่าจะได้เห็นระบบ AI ที่มีความสามารถมากขึ้นหลากหลายมากขึ้น และมีความคล้ายมนุษย์มากขึ้นในพฤติกรรมของพวกเขา สิ่งนี้อาจนำไปสู่แอปพลิเคชันใหม่ และความเป็นไปได้ที่เราเพิ่งเริ่มจินตนาการได้ โดยสรุปแล้วอนาคตของ AI นั้นน่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยความเป็นไปได้แม้ว่า จะมีความท้าทายอย่างไม่ต้องสงสัย และข้อพิจารณาด้านจริยธรรม ที่ต้องได้รับการแก้ไข แต่ประโยชน์ที่เป็นไปได้ของ AI นั้นมีมากมายมหาศาล การทำงานร่วมกัน เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้อย่างมีความรับผิดชอบ เราสามารถควบคุมพลังของ AI เพื่อปรับปรุงชีวิตของเราแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับความสามารถอันน่าทึ่งของ AI ในอนาคตอันใกล้ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ขออภัย และสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอขอบคุณครับ